ajchampreview สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Transformer Shockwave นะครับจากค่าย Baiwei นะครับก็เป็นค่ายจีนไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเปิดมานะครับก็จะเจอแพ็คใสแบบนี้แล้วก็มีคู่มือนะครับ ในถาดใสนะครับก็จะมีตัว Shockwave นะครับแล้วก็มีดาบหนึ่งอันนะครับตัวนี้นะครับ detail อะไรค่อนข้างละเอียดเลยนะครับตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยทำมาสวยเลยนะครับ คือแบบโคตรเท่นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับนี่ด้านหลังก็เท่เป็นโครงแบบนี้ ในกล่องนะครับก็จะมีอาวุธแถมมาแบบนี้นะก็คือทำสีเป็นแบบว่าเมทัลลิกแบบ มีรอยขีดข่วนนะสวยเลยนะครับเอามาติดแขนแบบนี้ แล้วก็จะมีท่ออ่อนแบบนี้นะครับเอามาติดด้านหลังนะครับติดตรงปืนตรงนี้แล้วก็ที่หลังมันนะครับติดแบบนี้ พอติดอาวุธเสร็จนะครับก็จะได้ประมาณนี้โอ้โหโคตรเท่กว่าเดิมอีกนะครับ สวยจัดเลยนะ ความสูงนะครับตัวหุ่นนี่สูงประมาณ21เซนนะครับกว้างประมาณ20นะรวมอาวุธด้วยนะครับหนาประมาณ15เซนนะครับจุดขยับนะครับหัวนี่สามารถหมุนได้รอบเลยครับ แล้วก็เงยหน้าได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก้มหน้าไม่ได้นะพอก้มมันก็เหมือนกลับมาที่เดิมนะครับ แขนนะครับสามารถชูขึ้นมาแบบนี้ได้นะแล้วก็หมุนไปด้านหลังได้รอบเลยนะครับ กางแขนได้ประมาณนี้ครับ ไบเซปหมุนได้นะครับข้อศอกพับได้ประมาณนี้ครับ ติดตรงศอกแล้ว แล้วก็มือนะครับสามารถพับขึ้นพับลงได้สามารถหมุนซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็นิ้วมันเนี่ยสามารถแยกกันได้ทุกนิ้วเลยนะครับแต่ว่าไม่มีจุดขยับข้อนิ้วนะครับ อาวุธสามารถหมุนขึ้นแบบนี้ได้นะก็เท่ดีนะครับ ตรงอกช่วงอกช่วงเอวขยับไม่ได้เลยนะครับก้มไม่ได้ ขานะครับเตะขึ้นได้แบบโอ้โหสูงจัดเลยนะครับ กางขาได้ประมาณนี้ครับ ต้นขาหมุนได้ครับซ้ายขวา เข่าได้ประมาณนี้ครับ เท้าสามารถพับเข้าด้านในแบบนี้ได้ซ้ายขวาแล้วก็พับขึ้นพับลงได้นะครับ แล้วก็สามารถดึงไปข้างหน้าแล้วก็ล่นถอยหลังได้นะครับ แขนข้างขวานะครับสามารถชูขึ้นได้แบบนี้นะข้างที่ถือปืน อาจจะอ่อนหน่อยนะครับแต่ว่ามันสามารถถือค้างไว้แบบนี้ได้นะครับก็โอเคเลยนะครับ กางได้ประมาณนี้นะครับพอๆกับข้างนู้นเลยนะครับข้อศอกพับได้ประมาณนี้ครับถือปืนได้ครับ มีไบเซปหมุนได้เหมือนกันครับ ส่วนตรงปืนไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเลยนะครับจะมีตรงปลายปืนมันสามารถถอดแบบนี้ได้นะครับ ก็ไม่รู้ถอดทำไมนะ ด้านหลังนะครับท่อไอพ่นสามัญก็ขยับได้หมดนะครับ แล้วก็ยกขึ้นได้นะครับไว้สำหรับตอนจะแปลงร่างครับ เวลาแปลงร่างเสร็จนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะ นี่นะครับดูรอบๆสวยมากเลยครับ ด้านบนประมาณนี้นะครับ ด้านล่างเป็นแบบนี้ ทำรายละเอียดมาดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขนาดของรถนะครับ ความยาวประมาณ 23 เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างประมาณ 13-14 เซนนะครับ ความสูงประมาณ 9 เซนครับ ก็สรุปนะครับสำหรับเจ้า Shockwave ตัวนี้นะ จุดขยับอะไรดีเลยนะ ความสวยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตามภาพเลยนะครับ โคตรเท่นะครับ รายละเอียดดีมากนะ ลองแชร์ภาพสักหน่อยนะ คือแบบถ่ายมุมไหนก็สวยอะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ajchampreview ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ